กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ
ตอนที่ สามร้อยหกสิบสาม ขัดแข้งขัดขา ทาง Global Exhaust มีการตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันที่จริงทางบริษัทเพิ่งจะคิดค้นแผนการนี้ขึ้นมาได้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ โปรแกรมเมอร์จำนวนมากมายรวมทั้งผู้เข้าสมัครต่างก็เข้าร่วมกันหาทางวิธีการแก้ไขกับปัญหานี้ แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ภายในนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่สามารถจะประกาศออกสื่อได้ ดังนั้นแล้วระหว่างที่เรื่องราวดำเนินการไปผู้เล่นจึงได้ระเบิดอารมณ์กันไปไม่น้อย แต่แล้วกลับมีภารกิจอีเวนต์ปรากฏขึ้นมาอย่างที่เหนือความคาดหมาย ฮามยองอูคิดอย่างรวดเร็วขณะนำเอาสถานการณ์ทั้งหมดเชื่อมโยงเข้าไปกับภารกิจอีเวนต์ในครั้งนี้ สถานการณ์ตอนนี้จึงกลับกลายเป็นนำเสนอโครงการต่อสู้กับผู้เล่น นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับ master code เอามาไว้ในมือ และก็เหมือนกับว่าแผนการในครั้งนี้ของฮามยองอูนั้นจะประสบความสำเร็จด้วยดีอยู่ ผู้เล่นที่ไม่รู้ถึงปัญหาภายในของทางบริษัทจึงเชื่อในคำพูดของฮามยองอูที่เอาเงินรางวัลมาเป็นเหยื่อล่อ อ๋อ เข้าใจแล้ว ถึงได้ว่าทำไมมันถึงได้ประหลาดอย่างนี้นะ สร้างสถานการณ์เพื่อนำมาซึ่งอีเวนต์นี่เอง เฮ้ย ถ้าได้รับอันดับแรกของผู้ที่มีความดีความชอบแล้วก็ นอกจากรางวัลภารกิจแล้ว ยังจะได้เงินอีกห้าร้อยล้านวอนเลยนะ ถ้าเจออะไรบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้ พวกเราจะได้ถึง หนึ่งพัน ล้านวอน ในเมื่อพวกเขาสามารถได้รับทั้งรางวัลในเกมและนอกเกมไปพร้อมๆกัน ผู้เล่นจึงได้แห่แหนกันไปเข้าร่วมกับคณะเดินทางกันอย่างไม่ขาดสาย เพียงหนึ่งวันกว่า สี่หมื่น คนได้เข้ามาร่วมในคณะเดินทางของอาณาจักรชเนนเบิร์กเป็นที่เรียบร้อย และคณะเดินทางนี้ยังประกอบไปด้วยอัศวินชั้นยอดจากอาณาจักรชเนนเบิร์กอีกมากกว่า สองหมื่น นาย รวมแล้วคณะเดินทางครั้งนี้จึงมีกำลังพลมากถึง หกหมื่น คน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็มีคนผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่เบื้องหลังกำลังยิ้มอย่างยินดี <laughs> จะขายของได้เยอะนะทุกคนต้องยิ้มนะ บุคคลที่กำลังเผยดวงตาทอเป็นเงินทองมหาศาลไหลเวียนอยู่ภายในดวงตานั่นก็คืออาร์คนั่นเอง เขาทราบถึงเรื่องคณะเดินทางครั้งนี้ก่อนที่ภารกิจอีเวนต์จะประกาศแจ้งเตือนซะอีก ซึ่งแน่นอนว่าตัวเขานั้นย่อมต้องทราบรายละเอียดของรางวัลเป็นเพราะการเข้าร่วมการประชุม ภารกิจครั้งนี้ถูกจัดลำดับความยากให้เป็นระดับ S บวกบวก แน่นอนเป็นเพราะแบบนั้นรางวัลของมันย่อมต้องไม่ธรรมดา ผู้ที่ได้รับความดีความชอบมากที่สุดจะได้รับฉายาหายาก พวกเขาจะได้เป็นทั้งขุนนางและได้รับไอเทมระดับ unique ไปพร้อมๆกัน แต่ไม่ได้มีเพียงเท่านั้น นอกจากของรางวัลภายในเกมแล้ว ยังมีรางวัลเป็นเงินสดนอกเกมรออยู่อีก เป็นปกติที่อาร์คจะกระโจนเข้าไปหาโอกาสครั้งนี้อย่างไม่ยอมผิดพลาด แต่เรื่องในคราวนี้นั้นก็ต่างออกไปหน่อย มันไม่ใช่เพราะของรางวัลจากอีเวนต์หรือว่ารางวัลจากทาง Global Exhaust ที่ต้องตาต้องใจเขาแต่อย่างใด เหตุผลก็คือตัวเขาได้เข้าร่วมคณะเดินทางและได้รับสิทธิ์อันยิ่งใหญ่มาไว้ในมือแล้วต่างหาก เอาล่ะ ตอนนี้ทั้ง เอ็น พี ซี และผู้เล่นทั้งหมดในคณะเดินทาง <laughs> พวกนั้นจะกลายเป็นลูกค้าของเรา ถูกต้องแล้ว อาร์คได้รับตำแหน่งและสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเพื่อทำการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารและเสบียงของคณะเดินทางในครั้งนี้ จำนวนลูกค้าทั้งสิ้นก็คือ หกหมื่น คน ต่อให้จ่ายมาแค่คนละห้าเหรียญทอง อย่างน้อยเราก็ต้องได้แล้ว สามแสนเหรียญทอง สามแสนเหรียญทอง หากว่านำไปคิดเป็นเงินจริงๆ จำนวนนั้นมหาศาลเทียบเท่าได้กับ สามพัน ล้านวอน นอกจากนี้หากว่ามีความสามารถเหนือผู้คนนับพันและได้รับมาซึ่งอันดับหนึ่ง สิ่งที่จะได้รับมานั้นจะมีมากมายยิ่งขึ้นไปอีก ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่รางวัลจากภารกิจที่ต้องตาเขาเท่านั้น ยังมีรางวัลเป็นเงินสดที่ต้องตาเช่นกัน นี่เรา ถึงกับตกถังข้าวสารแล้ว สามพัน ล้านวอนเหรอ ไม่สิ ต่อให้จะได้แค่ครึ่งเดียวอย่าง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวอน กับเงินจำนวนถึงขนาดนั้น เราจะซื้อได้ทั้งบ้าน รถ แล้วก็ยังมีเงินฝากเหลือเก็บเอาไว้ใช้กินได้นานอีกเลยทีเดียว อาร์คเริ่มฝันหวานถึงอนาคตที่ไม่แน่ไม่นอน ว่าตนอาจจะเป็นผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล สงครามคือเงินจริงๆ แต่จะอะไรก็ดี มันมีส่วนหนึ่งที่อาร์คเป็นกังวลอยู่เล็กน้อย อาร์คได้รับสิทธิ์ในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารและเสบียงจากฮาร์วาร์ดสเตน แต่ว่าที่ได้มามันเป็นเพราะการจัดการระหว่างมาควิสฮานเบนและดันติน ดังนั้นแล้วอาร์คจึงได้รับเสียงสนับสนุน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหล่าขุนนางเอามาไว้ในครอบครอง แต่ว่ากับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขึ้นต่อดยุคซาคินนั้นไม่ใช่ อย่างไรแล้วองค์ราชาแห่งชาเลนเบิร์กนั้นได้ตัดสินใจเลือกฮาร์วาร์ดสเตนเป็นผู้บัญชาการเรียบร้อย จึงส่งผลทำให้ดยุคซาคินนั้นไม่อาจจะพูดอะไรได้อีกต่อไป ทว่าดยุคซาคินก็ยังมีความสามารถในการระดมพลฝ่ายตน คัดค้านการที่อาร์คจะเป็นผู้จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงทางการทหารแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เป็นเพราะยังไงแล้วทางฝ่ายนั้นก็ไม่คิดจะปล่อยให้อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารต้องตกเป็นของอาร์คผู้ซึ่งเป็นอาชีพพ่อค้าก็ไม่ใช่อย่างเด็ดขาด อ๋อ นี่แหละทุกคนเป็นคนที่ขัดแข้งขัดขานะ น่าจะเป็นไอหมอนี่แหละซาคินนะ ก็นะ เรามีการสนับสนุนจากมาควิสฮันเบนและมาควิสดานตินอยู่ หวังว่าคงจะไม่มีเรื่องอะไรที่เกินคาดคิดเกิดขึ้นหรอก เมื่อพิจารณาจากอำนาจของดยุคซาคิน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไม่กังวลต่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า นอกจากนี้แล้วการผูกขาดอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงทางการทหารนั้นไม่ได้เป็นธุรกรรมเพียงแค่เล็กน้อย มันเป็นโอกาสที่จะได้รับเงินมากมายถึงแสนเหรียญทองเพียงแค่ไม่กี่เดือนถัดจากนี้ไป หากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วก็ ดังนั้นตอนนี้อาร์คจึงต้องมาจับตามองอย่างระมัดระวังในเรื่องของการเคลื่อนไหวของฝ่ายดยุคซาคิน แต่ว่าปัญหากลับมาจากทิศทางที่เขาไม่เคยคาดคิดซะอย่างนั้น ลอร์ดอาร์ค หลังจากที่เตรียมการกองกำลังของคณะเดินทาง ไวเคาฮาเวิร์ดสเตนได้มาเยี่ยมเยือนอาร์ค เป็นเพราะ ค่อนข้างจะยุ่งเรื่องผู้คนที่สมัครเข้าร่วม พวกเราก็เลยยังไม่ได้โอกาสพูดคุยกันสักที ท่านเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ แต่ก็นะ หากว่าเป็นท่านแล้วก็ข้าจะวางใจอยู่แล้ว ส่วนของเราน่ะเหรอ นี่เราต้องทำอย่างอื่นด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าหมายถึงแค่เรื่องเตรียมการกันนะ ผมจะทำยังไงให้แยกเสียงสองคนนี้ออกนะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเสียงฮาวเวิร์ดสเตนผมจะทำเสียงเล็กๆลงมาหน่อยแล้วกันนะ อาร์คที่คิดเองเออเองจนได้ข้อสรุปจึงได้ตอบกลับไปอย่างไม่คิด ใช่ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ทั้งหมดเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดินทางของคณะเดินทางแล้วครับ อ่าข้าคิดไว้แล้ว ฮาวเวิร์ดสเตนพยักหน้ารับ จากนั้นไม่ช้าสีหน้าของเขาก็กลับกลายเป็นลำบากใจก่อนที่จะพูดต่อ ข้าค่อนข้างจะกังวลเล็กน้อย เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ท่านได้รับหน้าที่จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงทางการทหาร และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ข้าเป็นผู้กองผู้นำกองกำลังที่ใหญ่มากถึงขนาดนี้เช่นกัน ข้าเลยอยากจะยืนยันว่าทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยดีแล้ว ฮาวเวิร์ดสเตนครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะเปิดปากและพูดกล่าวอีกครั้ง อันที่จริงตามปกติแล้วผู้ที่รับหน้าที่จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงทางการทหารจะเป็นซาคินผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องนี้ นอกจากนี้แล้วเขายังเป็นคนที่อยู่ภายใต้เดยุคซาคินด้วย อ๋อมันเป็นนาดินนะทุกคน ผมนึกว่าเขาเขียนผิด ฮะ เดยุคซาคินเหรอ ความกังวลเริ่มฉายชัดผ่านแววตาอาร์ค ไม่ช้าฮาวเวิร์ดสเตนก็ได้เอ่ยเสริมต่อว่า แต่คราวนี้ นาดินไม่ใช่ผู้รับผิดชอบในการจัดซื้อ หากว่าท่านสามารถได้รับสินค้าโดยไร้ซึ่งปัญหา นั่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเช่นกัน ท่านสามารถไปสนทนากับนาดินเผื่อในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงทางการทหารได้ในอนาคตนะ อืม เข้าใจแล้วครับ อาร์คบอกลาฮาวเวิร์ดสเตนด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายใจอยู่พอสมควร คำพูดของฮาวเวิร์ดสเตนนั้นคล้ายกับว่าส่งผลหนักอึ้งอยู่ภายในใจ ในโลกนี้มีหลายคนที่โชคร้ายมากพอที่จะมีลางสังหรณ์รับรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นว่ามันจะเป็นความจริง ท่านคือเซอร์อาร์คที่รับตำแหน่งผู้จัดซื้อยุทโธปกรณ์กับอาวุธทางการทหารของคณะเดินทางหรือ เสียงชราภาพที่คล้ายกับหงุดหงิดพลันเอ่ยคำขึ้นตั้งแต่ที่เข้ามาในห้องทำงาน ชายชราที่อยู่ตรงหน้าก็คือหนึ่งในคนที่ดื้อรั้นที่สุดก็ว่าได้ ในอนาคตถัดจากนี้เขาจะต้องรับมือกับชายชราตรงหน้าเพื่อรับเงินจำนวนนับแสนเหรียญทอง อาร์คเผยรอยยิ้มทางการค้าก่อนจะเอ่ยทักทายอย่างมีมารยาท ครับ ผมเอง ยินดีต้อนรับและขออภัยในความล่าช้า ข้าไม่ได้มาให้เจ้าต้อนรับ นาดินเอ่ยขัดคำอย่างเยือกเย็นในขณะที่โยนม้วนเอกสารให้ เออนี่มันม้วนเอกสาร บ้าเฮ้ย อาร์คอาปากเหวอสติหลุดหลังจากที่คลี่ม้วนเอกสารออกเพื่ออ่าน ติ้ง อาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงทางการทหารสำหรับคณะเดินทาง วงเล็บ ลูกค้าไวเขานาดิน ผืนหนัง สี่พัน ผืน อาหาร หนึ่งร้อย ตัน เหล็กหลอม สองร้อย ตัน แท่งเหล็กหลอม สองร้อย ตัน ไม้ สองร้อย ตัน แล้วก็มันยังมีอื่นๆอีกนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เขียนไว้จนหมดนะ มันจุดๆๆนะ ม้วนเอกสารตรงหน้าก็คือรายการคำสั่งซื้อเพื่อเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียง อาร์คไม่แปลกใจที่ได้รับรายการสั่งซื้อ แต่ว่าปัญหาก็คือจำนวน หากว่าพิจารณาจากจำนวนคน หกหมื่น คนในคณะเดินทางแล้ว จำนวนเท่านี้มันออกจะมากเกินกว่าที่อาร์คคิดเอาไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว คณะเดินทางก่อตัวเร็วมากกว่าที่คิดไว้ เวลาจึงค่อนข้างกระชั้นชิด อีกสามวันถัดจากนี้ไป ข้าต้องการอย่างครบถ้วน ส่งสินค้าตามรายการที่สั่งให้ตรงเวลาด้วยล่ะ นาดินเอ่ยคำจบแล้วก็ได้หันกลับเตรียมที่จะจาก เออ แต่ แต่ว่า มีอะไร พัสดุปริมาณขนาดนี้ในสามวัน อาร์คเผยท่าทีอึกอักผ่านทางสีหน้า นาดินมองเห็นความลำบากใจที่ก่อตัวขึ้น คิ้วนั้นขมวดและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคม เจ้าหามาไม่ได้หรือ ไม่ครับ ไม่ใช่ งั้นก็ดี ข้าขอพูดตามตรง ข้าไม่ยินดีเป็นอย่างยิ่งกับหน้าที่ของเจ้า ข้าไม่ชอบใจที่เจ้าได้เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเพราะลอร์ดฮาเวอร์สเตนที่เป็นผู้บัญชาการ แต่ความไม่พอใจของข้านั้น แยกออกมาอย่างชัดเจนกับความสามารถ หากเจ้ามีความสามารถหาทางจัดซื้อสัมภาระเหล่านั้นตามจำนวนนั่นมาได้ ข้าก็จะไม่คิดจะพูดอะไรให้มากความ นาดินหลีตาลงก่อนที่จะกล่าวต่อ ถ้างั้นข้าขอตัวกลับกองบัญชาการก่อน เจ้านะคงจะมีความสามารถจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงจำนวนดังกล่าวมาใช่หรือไม่ เรื่องราวมันก็ไม่ได้ยากอะไรถึงขนาดนั้น แค่หาสิ่งสำคัญต่อกองทัพมาให้ทันเวลาเท่านั้น นอกจากนี้แล้วเจ้ายังจะได้รับกำไรด้วยนิดหน่อย หรือก็คือหากเจ้าอยากจะได้รับกำไรจากสิทธิ์ที่ได้รับมาก็จงหาจำนวนที่สั่งไปมาให้ครบเสีย เจ้าคงจะไม่ใช่คนที่ไม่ได้เตรียมการสิ่งใดขณะที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้มาหรอกมั้ง ใช่ไหม คำพูดของนาดินนั้นนับว่าสมเหตุสมผล แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างดยุคซาคิน กองทัพคณะเดินทางมีจำนวนคนทั้งสิ้น หกหมื่น เป็นเพราะแบบนั้นเขาจึงคาดเดาปริมาณเสบียงและอาวุธที่จะต้องการโดยคร่าวๆไว้อยู่ก่อน แต่มาในตอนนี้นาดินนั้นกลับต้องการจำนวนที่เกินคาดคิดเอาไว้ภายในเวลาแค่สามวัน นี่คือวิธีการตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับการที่ฮาวเวิร์ดสเตนแต่งตั้งตำแหน่งนี้ให้กับอาร์ค หากอาร์คไม่สามารถจัดหามาได้ทัน ผลลัพธ์จะกลายเป็นเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไร้ความสามารถ ถูกต้อง นาดินต้องการจะทำให้อาร์คล้มเหลว และอาร์คก็ไม่อาจจะพูดอะไรต่อว่านาดินในเรื่องนี้ได้ จุดประสงค์ของนาดินชัดเจนก็คือทำให้อาร์คล้มเหลวให้จงได้ แน่นอนว่าหลังจากได้ได้รับสิทธิ์มาแล้ว อาร์คได้เตรียมการเอาไว้ในระดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย แต่ในขณะที่กำลังฝันหวานอยู่นั่นเอง เขากลับลืมเลือนไปสองสิ่ง อย่างแรกนั้นคือคณะเดินทางรวบรวมคนมาได้กว่า หกหมื่น อย่างรวดเร็วจนเกินไป และอย่างที่สองนั่นก็คือการตัดเตรียมขั้นพื้นฐานจะต้องการในระยะเวลาที่รวดเร็วยิ่งกว่าความเร็วในการรวมคน สองสิ่งนี้เกินกว่าที่เขาคาดคิดเอาไว้มาก ดังนั้นแล้วหากพิจารณาจากสภาพในตอนนี้ เขาจึงไม่อาจจะจัดหาปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นได้ทันเป็นแน่แท้ ครับผมก็ได้จบตอนไปแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปต่อกันใน part ถัดไปนะครับ มีชื่อตอนว่าผลกระทบจากกฎอัยการศึกนะครับผม อ่า ก็ถ้าผมคาดเดาไม่ผิดแล้วก็ การที่ประกาศกฎอัยการศึกทำให้ทุกๆร้านค้าทุกๆเมืองที่อยู่ติดต่อกันเนี่ยไม่สามารถทำการค้าได้ใช่ไหมอาก็จะจัดหาเสบียงหาของพวกที่สั่งมาเนี่ยไม่ทันนะ อาจจะเป็นบทหนักของอาร์คแล้วก็ได้นะครับ ที่จะต้องเตรียมของอ่ะผมก็เสียงเริ่มเปลี่ยนเยอะแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเล่าแล้วเสียงไม่เหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้า part ถัดไปครับผมทุกๆคน ผมนายกระเบื้องขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย